ไนโตรเจนไฮโดรเจนฮาโลเจนเฮ้ยถูกแล้วแฮ่ สวัสดีครับทุกคนมาพบกับบอลอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมมีเจ้า Honda City เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี i-VTEC รุ่น V ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก มานำเสนอนะครับก็สำหรับเจ้ารุ่นนี้เป็นตัว generation ที่ สี่ นั่นเองนะครับก่อนที่จะเป็นตัว พัน Turbo ตัว generation ที่ ห้า ที่เพิ่งออกมาในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองสำหรับพี่ๆเห็นนี้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี generation ที่ สี่ นะครับในส่วนของออปชั่นไฟด้านหน้าก็จะเป็นไฟไนโตรเจนไฮโดรเจนฮาโลเจนเฮ้ยถูกแล้วแฮ่นะครับตัวด้านล่างไม่มีไฟตัดหมอกนะครับส่วนกระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับ City Car รุ่นนี้ผมว่าน่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นเลยเพราะว่าอัตราการสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็น้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถเติมได้ก็จะมีแก๊ส เก้าสิบเอ็ด แก๊ส เก้าสิบห้า อี สิบ อี แปดสิบห้า หรือว่าเบนซิน เก้าสิบห้า นั่นเองนะครับในส่วนของรุ่น V นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็ก เรียบร้อยแล้วจะไม่ใช่ล้อกระทะนะแล้วก็ได้ยางปี ยี่สิบ ด้วยพี่ๆเอาไปใช้กันแบบยาวๆเลยนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมออปชั่นภายในกันดีกว่า Let's go ครับผมงั้นเราไปชมในส่วนของภายในรถกันต่อดีกว่านะครับก็สำหรับคันนี้ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงนะนะครับทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นซิตี้เดิมๆโรงงานเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าอันนี้เซลล์เขาน่าจะแถมมาให้กับลูกค้าท่านเก่านะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับเป็นเกียร์ออโต้แอร์มือปรับวิทยุ standard เชื่อมบลูทูธได้แต่ว่าตัว V จะเป็นปุ่ม Push Start Stop แล้วนะระบบ Airbag เอ บี เอส ครบคัน Airbag มี สอง ลูกด้านหน้าตรงที่พวงมาลัยแล้วก็ที่ฝั่งคนนั่งข้างๆนะครับที่ผมชอบรุ่นนี้นะ นะครับเป็นตัวเรือนไมล์แบบดิจิตอลเลขไมล์อยู่ หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ เรือนไมล์เป็นแบบวัดค่าแบบดิจิตอลนะครับตัวนี้มีกระจกไฟฟ้าระบบ Econ Mode นะครับกดก็เพื่อใช้งานนะครับในกรณีที่อยากประหยัดน้ำมันวิ่งใช้งานในเมืองรถติดๆนั่นเองนะครับที่สำคัญ ผมชอบนะดีไซน์ของเขาช่าง เรียบหรูดูแพงนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากัน Let's go ครับผมก็มาอยู่ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมน็อตตัวถังนะครับว่ามันเดิมสนิทกริบกริบนะครับไปยังน็อตฝากระโปรงเลยรอยตะเข็บเม็ดอาร์ครูคมกลมดิกสติกเกอร์มอกครบๆนะครับให้ดูกันแบบชัดๆไม่จกตานะครับผมสำหรับรถคันนี้บอดี้เดิมๆสวยๆจริงๆคันหน้าแบบว่ากริบกริบเลยนะครับไปชมรายละเอียดต่อไปกันก็สำหรับใครที่สนใจเจ้ารถยนต์คันนี้นะครับราคาจำหน่ายของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเจ็ดสิบสองเดือนเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้นใครที่สนใจโทรมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง ห้า สอง สอง วันนี้บอลลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ